สงกรานต์ เตชะณรงค์ เคลื่อนไหวไอจี หลังโดนข่าวลือควงดาราสาวมอ สงกรานต์ เตชะณรงค์ เคลื่อนไหวในอินสตาแกรมส่วนตัว หลังโดนข่าวลือควงดาราสาวมอ และทางด้านแมท ภีรนีย์ เตรียมออกมาพูดสัมพันธ์ล่าสุด ต้องบอกเลยว่า ทำเอาบรรดาขาเผือกหูผึ่งเมื่อทางด้านเพจเจ๊มอยร้อยแปดได้ออกมาโพสต์ทิ้งปริศนาเอาไว้ว่า มีคนเห็นพี่สงควงดาราสาวมอแต่ไม่ใช่แมท ไปร้านน้ำเต้าหู้แถว บี ที เอส ช่องนนทรีบ้านา แค่คนรู้จักแหละเครดิต ข่าวบันเทิงช่องแปด และในเวลาต่อมา ยิ่งทำเอาบรรดาขาเผือกต่อมกระตุกอีกครั้งเมื่อทางด้านแมท ภีรนีย์ได้ออกมาโพสต์รูปภาพ ในชุดไทยพร้อมกับแคปชั่นชวนสะดุดตามากๆ กับแคปชั่นที่ว่าอยากเกิดก็เปิดมาจนทำเอาหลายคนอดโยงไม่ได้จริงๆ ซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้านผู้จัดการส่วนตัวของแมท ภีรนีย์ได้ออกมาเปิดเผยว่า ยังไม่ได้คุยรายละเอียดเรื่องนี้กับแมท ตอนนี้แมทอยู่กรุงเทพและเมื่อโดนถามถึงร้านไอศครีมที่เขาใหญ่ ก็บอกเพียงว่าให้แมทออกมาตอบเอง เพราะเมื่อไหร่แมทจะออกมาให้สัมภาษณ์เอง เอาเป็นว่าก็ใจเย็นๆ อย่าเพิ่งคิดกันไปไกล รอเจ้าตัวออกมาตอบอีกทีจ้า ล่าสุดทางด้านสงกรานต์ เตชะณรงค์เคลื่อนไหวไอจีหลังโดนข่าวลือควงดาราสาวมอที่ไม่ใช่แมท ภีรนีย์โดยทางด้านสงกรานต์ เตชะณรงค์ได้ออกมาแชร์สตอรี่จากเพื่อนขณะที่ได้ไปทำบุญนั่งดูนางรำอยู่ที่วัด ซึ่งก็เรียกได้ว่าลอยตัวเหนือดราม่าไปเลยจ้า